ผมซื้อเครื่องเกมที่เล็กที่สุดในโลก ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่มันจะเล่นได้จริงไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ เครื่องเกมนี้มีชื่อว่า Thumby ครับ ถูกผลิตโดยบริษัทชื่อ Tiny Circuit ตั้งอยู่ในรัฐโอไฮโอสหรัฐ ซึ่งพวกเขาชำนาญการสร้างของสะสมขนาดเล็กตั้งแต่ทีวียันเครื่องเกม เมื่อแกะกล่องออกมาปุ๊บนี่คือหน้าตาของมัน ถ้าเทียบขนาดกันชัดๆก็ประมาณ หนึ่ง ข้อนิ้วโป้ง ใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดหน่อยแต่เล็กกว่าพิมพ์เสนน้ำ ด้านหน้าประกอบด้วยปุ่มทิศทางสี่ทิศและปุ่ม action สองปุ่ม โอ้โห เปิดติดครับโล่งใจไป ภายในเครื่องนี้มีเกมทั้งหมด ห้า เกมได้แก่ เกมเรียงบล็อกคล้ายๆกับ Tetris เกมยิงอวกาศ มีเกม อาร์ พี จี และเกมงูโนเกียครับ ตัวแบตมีความจุ สี่สิบ มิลลิแอมป์ซึ่งทางผู้ผลิตเคลมว่าสามารถเล่นเกมได้นาน สอง ชั่วโมงเต็มๆ แต่ถ้าเล่นนานขนาดนั้นไปหาหมอสายตาต่อได้เลย ไม่เคยคิดว่านิ้วโป้งตัวเองใหญ่มาก่อน จนได้มาเล่นไอ้เครื่องนี้แหละ คือถ้าเอาไปนั่งเล่นนอกบ้าน คนคงนึกว่าผมนั่งเล่นนิ้วตัวเอง เพราะเขามองไม่เห็นเครื่องเกมอะนะ แต่ถ้าเกมในเครื่องยังไม่หนำใจพอ ทางผู้ผลิตยังเปิดเว็บไซต์ให้เราสามารถเขียนโปรแกรมสร้างเกมเอง หรือไปโหลดเกมมากมายที่คนอื่นสร้างไว้ก็ได้ มี Resident Evil สี่ ด้วยนะ แต่ถ้าพูดตามตรงด้วยเกมที่เรียบง่ายและจอที่เล็กก็คงไม่มีใครบ้าจี้ไปเล่นมันจริงจัง เหตุผลที่ต้องซื้อมันก็คงไม่มี เว้นว่าคุณจะเป็นสายสะสมเครื่องเกม หรือหาของเท่ๆไปแขวนเป็นพวงกุญแจ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์หลักเลยครับ